อิชิอิลั่นไม่มีเสมอเกมอุซเบย์เน้นชนะเพื่อเข้ารอบต่อไป ธีราทรพร้อมลงรับใช้ทีมนัดที่หนึ่งร้อยเอ็ดไปดูความพร้อมทีมชาติไทยก่อนเจออุซเบกิสถานครับ เอาละครับพูดถึงทีมชาติไทยนะครับถึงตรงนี้นะครับในเย็นวันนี้พวกเขาจะมีเกมสำคัญนะครับในการที่เจอกับทีมอย่างอุซเบกิสถานนะครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่หนักทีเดียวนะครับมีตัวผู้เล่นดีๆมากมายนะครับวันนี้เราจะมาพรีวิวเกมนี้กันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้สภาพความพร้อมล่าสุดของทีมชาติไทยนะครับหลังจากฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่ามีสภาพความพร้อมเป็นอย่างมากสำหรับทางด้านของทีมชาติไทยเองนะครับก็ฝึกซ้อมที่สนามอัลเอซาวนะครับสองในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับสภาพความพร้อมที่บอกไปไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนอีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยดูจากสภาพความฟิตต่างๆนานานะครับคาดว่า ทีมชาติไทยน่าจะมาในผู้เล่นชุดเดิมเลยนะครับในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็จะย้อนไปผมมั่นใจนะครับน่าจะกลับมาเหมือนสองนัดแรกนะครับผู้รักษาประตูนะครับก็น่าจะมีทางด้านของปฏิวัติคำไหมนะครับส่วนทางด้านของแนวรับนิโคลัสมิเคลสันนะครับเอลิสดอลเลาะรวมถึงทางด้านของบรรษาเหมวิบูลย์และทางด้านของธีรทรบุญมาทันนะครับจะลงตำแหน่งในแบ็กซ้ายเป็นกัปตันทีมเหมือนเดิมส่วนคู่กลางนะครับผมมั่นใจครับจะกลับมาใช้นะครับทางด้านของวีรเทพป้อมพันธ์ยืนคู่กับพีรดลฉ่ำรัศมีสามตัวรุกครับบดินทร์ผาลาสุภโชคสารชาติและสุพนัทเหมือนตาจะลงประจำการเหมือนเดิมครับส่วนกองหน้าตัวเป้านะครับ ต้องดูว่าทางด้านของสุภชัยใจเด็ดนะครับ จะฟิตหรือไม่แต่เกมนี้ไม่น่ามีปัญหาครับผมเชื่อว่าน่าจะกลับมาเป็นสิบเอ็ดตัวแรกเหมือนเดิมนะครับดังนั้นในความคิดของผมนะครับคาดว่ามาซาทาดะอิชิอิครับจะปรับมาเล่นแผนนี้ก็คือใช้ผู้เล่นชุดเดิมและก็เป็นระบบที่เขาถนัดนะครับนั่นก็คือในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับในส่วนทางด้านของฟากฝั่งนะครับของอุซเบกิสถานต้องบอกโอ้โหเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับสำหรับอุซเบกิสถานนะครับโค้ชเองก็เก่งอยู่นะครับชาวสโลเวเนียนะครับก็ถือว่าเป็นโค้ชที่ค่อนข้างจะมีแท็กติกอะไรค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับทางด้านของ กุนซือนะครับอย่างสเตรโกคาตาเนกนะครับก็เจ้าตัวเองเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับหลังจากก่อนที่ press conference เกมนี้แหละเขาก็บอกว่าทางด้านของ ทีมของเขาเองเนี่ย ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนอกจากอีกอร์เซกิเยฟคนเดียวนะครับที่มีอาการบาดเจ็บติดตัวมานะครับแล้วก็ดูแล้วจากทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยไม่สามารถลงสนามได้อีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่ามีการชื่นชมทีมชาติไทยด้วยนะ ว่า ทีมชาติไทยเองเนี่ยเป็นทีมที่มีการเล่น transition หรือว่าการเปลี่ยนบอลดีมีการ pressing เร็วนะครับดังนั้นเขาเชื่อว่าลูกทีมของเขาน่าจะเกิดปัญหาพอสมควรในการเจอกับทีมชาติไทยส่วน line up ของทางด้านอุซเบกิสถานนะครับในมุมมองของผมแล้วก็ผมคาดเดาเอานะครับผมมองว่าเขาน่าจะใช้ line up นะครับคล้ายๆกับเกมที่เจอซีเรียนะครับน่าจะเป็นในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นทางด้านของอุสเกียยูซุปอฟนะครับส่วนแนวรับเนี่ยสามคนเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นทางด้านของอูมาเบกอุชมูโรดอฟนะครับยืนเล่นร่วมกับทางด้านของลุสตามยอนอัชชูมาตอฟนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของอับดุโคเดียคูซานอฟนะครับชื่อจะยากนิดหนึ่งส่วนด้านกลางเนี่ยผมว่ายืนคู่กันจะเป็นโอตาเบก ทางโอตาเบกชูคูรอฟนะครับยืนคู่กับทางด้านของ โอดิจอนซัมโรบิคอฟนะครับส่วนซ้ายขวาเนี่ยวิงแบ็กน่าจะเป็นนะครับฟารุกเซฟิเยฟนะครับกับทางด้านของ โคเจกบาโอจิโจนอฟนะครับแล้วก็ทางด้านของตัวรุกเนี่ย ก็จะมีตัวล่างก็จะเป็นทางด้านของจารุดินมาชาลิปอฟนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวจี๊ดเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยก็คือทางด้านของเจ้าโฮจิมัตเออร์กินอฟนะครับแล้วก็หน้าเป้าน่าจะเป็นทางด้านของออสตันยูโรนอฟนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปอีกอร์เซกิเยฟเจ็บไม่สามารถมาเล่นได้อยู่แล้วนะครับก็น่าจะออกมาประมาณนี้สำหรับ line up ของทั้งสองทีมนะครับส่วนในเรื่องของนักเตะที่น่าจับตามองเองจริงๆเนี่ยเกมนี้เนี่ยผมก็มองว่ายังคงเป็นทางด้านของ นักเตะนะครับของ อุซเบกิสถานเนี่ยที่เล่นยุโรปก็คือคนแรกก็คือทางด้านของหมายเลขสิบนะครับจารูดินมาชาลิปอฟนะครับที่อยู่กับทางด้านของพันเซเรกอสแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับก็คือทางด้านของหมายเลขยี่สิบสองนะ อัพโซเบก เฟซูลาเยฟนะครับอันนี้อยู่ ซี เอส เค มอสโกดังนั้นเนี่ย ต้องดูก่อนนะครับว่าจะได้ลงหรือเปล่าแต่ว่าทางด้านของหมายเลขสิบอย่างจารูดินมาชาลิปอฟเนี่ยลงแน่นะครับอีกหนึ่งคนที่ให้ติดตามก็คือโอตาเบก ชูคูรอฟนะครับปัจจุบันอยู่กับทางด้านของฟาติคารากุมรุกในตุรกีซูเปอร์ลีกดังนั้นก็เป็นสองตัวที่จะคอยขับเคลื่อนเกมให้กับอุซเบกิสถานนะครับส่วนของไทยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับระบบทีมเวิร์กสำคัญที่สุดนะครับผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับรูปเกมที่น่าจะเกิดขึ้นผมเชื่อว่าทางด้านของทีมเยือนหรือไม่เรียกว่าเป็นทีมเยือนสิทีมอย่างทางด้านของอุซเบกิสถานเนี่ยที่น่าจะเป็นฝ่ายนะครับในการที่เปิดเกมนะครับเข้าใส่เราเลยนะครับแต่ว่าก็แน่นอนก็จะไม่มีผลีผลามนะสำหรับทางด้านของ อ่าทางด้านของอุซเบกิสถานเพราะว่าผมเชื่อว่านะครับเบื้องต้นเองเนี่ยเขาก็น่าจะกลัวเราเหมือนกันเพราะว่าเขาอย่างที่เขาบอกไปนะครับเขาค่อนข้าง จะกลัวทีมชาติไทยตรงที่ว่าเรามีเกม pressing ที่ดี transition บอลจากรับเป็นรุกค่อนข้างจะเร็วนะครับดังนั้นเนี่ยเขาน่าจะเล่นในระบบที่ค่อนข้างจะกักเหมือนสมควรนะครับแต่ว่าตัวเดินเกมเนี่ยหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสิบขออนุญาตเรียกอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าโอ้โหชื่อเรียกยากมากจริงๆนะครับน่าจะเป็นตัวเดินเกมให้กับเขานะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยการขาดทางด้านของเซอร์กิเยฟก็ทำให้แนวรับของเราอาจจะเรียกว่า รับมือได้ง่ายขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าจะขาดตัวที่สามารถไปมุดในกรอบเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขารู้สไตล์กองหลังของไทยด้วยนะครับส่วนทีมชาติไทยเองในมุมมองของผมนะครับในมุมมองของมาซาทาดะอิชิอิผมมองว่าเขาน่าจะรู้แล้วว่าเราจะต้องเล่นแบบไหน ก็ออกมาชื่นชมนะทางด้านเอลิสดอเลาะด้วยนะครับที่เป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมไม่เสียประตูในช่วงที่ผ่านมานะครับในสองนัดแรกด้วยนะครับแล้วก็ชมผู้เล่นทุกคนนะครับสำหรับทางด้านของอิชิอิในสามเกมที่ผ่านมาเลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมมองว่าอิชิอิเองเนี่ยก็จะมาในทรงเดิมในการที่เจอกับทีมที่ใหญ่กว่าก็คือเขา จะใช้เกมที่ pressing นะครับในระดับที่อาจจะไม่ได้ pressing สูงมากนะครับการ counter pressing อาจจะใช้แค่บางจังหวะที่สามารถทำได้นะครับแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นการรับในแดนนะครับแล้วก็ในช่วงการเล่นเกมรับก็จงจะคล้ายๆกับเกมที่เจอกับซาอุดิอาระเบียครับในจังหวะเกมรับเนี่ยจากสี่จะปรับเป็นห้านะครับแล้วกองหน้าเนี่ยจะมีตัวหนึ่งนะครับที่ลงมาช่วยเกมรุกและทิ้งทิ้งไว้ข้างหน้าสักคนหนึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นแท็กติกที่ทางด้านของมาซาทาดะอิชิอิ ใช้นะครับก็น่าจะใช้วิธีการเจาะจากด้านข้างสำหรับเกมรุกนะครับเหมือนเดิมก็มีบดินทร์ผาลามีทางด้านสุพนัทเหมือนตาส่วนสุภโชคหลาชาติเนี่ยจะใช้จังหวะฉาบฉวยในแดนกลางนะครับเกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทางด้านของมาซาทาดะอิชิอินะครับน่าจะใช้เกมรุก หรือการยิงไกลเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับเราหาวิธีเจาะก็คงต้องเจาะด้านข้างแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ทุกลูกเสมอไปอาจจะต้องใช้จังหวะปรีเข้ามาซ้ำคล้ายๆกับเกมที่เราเจอกับคีร์กิสถานในเกมนัดแรกก็คืออาจจะต้องยิงยัดเข้าไปและหาจังหวะพุ่งเข้าไปเพราะว่าเท่าที่ดูตรงนี้นะครับแนวรับของอุซเบกิสถานเนี่ย ยังมีความคล่องตัวช้าแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงจี้เข้าหาเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนตัดโดนเตะเยอะนะครับดังนั้นต้องใช้วิธีการ เข้าปรีไปซ้ำหรือว่าการเจาะตามช่องด้วยความรวดเร็วเพราะว่าเรามีความคล่องตัวเยอะนะครับว่าจะเป็นสุพนัทสุภโชคหรือว่าจะเป็นทางด้านของบดินทร์ผาลา แล้วก็สุภชัยเนี่ยรอเป็นจบทีเด็ดอยู่แล้ว ดังนั้น เอาจริง ผมมองมองถึงผลคู่นี้ผมว่าทีมชาติไทยเนี่ย มีสิทธิ์ไม่แพ้นะในในในเก้าสิบนาทีผมมั่นใจนะครับแม้ว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ยทีมชาติไทยนะครับเจอกับเขาอุซเบกิสถานนับแบบเกมเป็นทางการแล้วกันนะครับที่ที่เท่าที่นับได้เนี่ยเราเนี่ยเรียกว่าชนะเขามาสี่นะครับอุซเบย์ชนะมาหก แต่เกมล่าสุดเนี่ยที่เราเจอกันในการคัดเลือกเอเชียนคัพเนี่ยเราแพ้เขามาศูนย์ต่อสองนะ แต่ก็เป็นอยู่ในรูปเกมที่พอสู้ได้นะครับแต่เกมนี้เนี่ยด้วยความที่มีมาซาทาดะอิชิผมมองว่าในเรื่องเกมรับเชฟเราเห็นแล้วว่าสามนัดที่ผ่านมามันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ย ผมมองว่าเกมรับดีขึ้นนะครับทีนี้อยู่ที่เกมรุกแล้วส่วนเรื่องปัญหาการทำประตูเนี่ยที่บอกว่าสองนัดที่ผ่านมาเราทำประตูได้น้อยนะครับเป็นสามนัดที่ผ่านมาเรายิงได้แค่แบบสองประตูอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่านะครับอิชิบอกว่าในแง่ดีนะเรามีโอกาสสร้างสรรค์การยิงประตูเยอะมากๆในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็จริงจริงเรามีโอกาสยิงเยอะแต่เราว่าเราจบยังไม่ยังไม่ลงมากสักเท่าไหร่แต่เป็นเรื่องดีครับที่เกมรับเราดีนะครับดังนั้นคู่นี้ผมว่ารูปเกมออกมาสนุกแน่นอนนะครับแต่สุดท้าย ไม่รู้สิผมมีความรู้สึกว่าเรามั่นใจว่าทีมชาติไทยจะชนะได้นะครับผมเชื่อว่าทีมชาติไทย จะเฉือนชนะอุซเบกิสถานได้นะครับ ผมว่าอาจจะ หนึ่งศูนย์ นะอาจจะยิงไม่ต้องเยอะหรอกเราอาจจะอุดๆมาแล้วยิงนะครับแต่ผมเชื่อว่าลึกๆนะส่วนตัวผมเชื่อว่าชนะได้นะครับอันนี้ส่วนตัวผมแล้วกันนะครับแล้วเพื่อนๆมองว่าทีมชาติไทยมีโอกาสชนะหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาคิดเหมือนผมหรือเปล่าก็บอกกันเข้ามาได้นะครับไม่ต้องกักเลยนะฮะไม่มีปัญหาครับนี่คือการวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับและผมเชื่อว่าเราจะเอาชนะ ได้แน่นอนนะครับผมมั่นใจ นะครับแม้ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะได้ไม่ได้บอกก่อนนะครับคู่ต่อสู้ถ้าเราผ่านรอบนี้ไปคู่ต่อสู้เราในรอบต่อไปคือเจ้าภาพกาตาร์นะครับที่เรียกว่าพลิกเอาชนะปาเลสไตน์มาได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งโดนนำก่อนในสุดท้ายเนี่ยมาเฉือนชนะจากลูกจุดโทษนะครับก็ ถือว่ามาได้จุดโทษประตูชัยทำให้ทีมชนะไปได้นะครับสำหรับทางด้านของกาตาร์โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้ได้จุดโทษจากอาครามอาฟิฟนะครับอาฟิฟเองตอนนี้ก็ยิงมาแล้วสี่ประตูนี่เป็นหนึ่งคนที่ต้องระวังถ้าเราเข้าไปเจอนะครับยังไงเพื่อนๆนะครับถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบเบื้องต้นณตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ในทุกช่องทางสามารถกดติดตามกันได้นะครับอย่าลืมครับหลังเกมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์หรือว่าเรียกว่ามาเจาะลึกหลังเกมและความรู้สึกหลังเกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงอย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยในเย็นวันนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง พี พี ที วี และช่อง T-Sport เจอกับอุซเบกิสถานครับวันนี้ Tong Putney ลาไปกับคลิปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ